ได้พาพี่น้องมากราบมาไหว้ ปู่ขุนหาญ เจ้าพ่อขุนหาญ มาไหว้ น้องกันเลยนำ วัวนำควายนำไก่เนาะมาถวาย พ่อขุนหาญ ศาลเจ้าพ่อขุนหาญตั้งอยู่ พื้นที่ของบ้านโนนขามหมู่ที่ สามตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะเป็นที่หูจักกันทั่วทั่วประเทศ มันผู้ขาก็มา จุดธูปมา จับปิงปอง ไปดูเลขปิงปองนะครับที่ผม พี่น้องนะผม จับเลขปิงปองได้ ดูกันนะครับผมจับดูแลได้เลขสี่นะครับเป็นเลขสี่ ลูกที่สองได้เลขห้า ลูกที่สามได้ เลขหก สี่ห้าหก สี่ห้าหกนี่คือเลข ปิงปอง เลขปิงปองที่ ผู้ข้าได้จับเดี๋ยวขอสุขขอลาภจากเจ้าพ่อขุนหาญอัน ศักดิ์สิทธิ์ อันเรื่องลือเป็นที่หูจักของ ลูกของหลานทั่วทั่วประเทศ ดังฮอดต่างประเทศ ลูกหลานก็จุด ธูปเสียงโศกอ่าเสียงโศกเก้า เอ่อเก้าแปดสี่อัน ที่พี่น้องมันจุดเมื่อสักครู่ผ่านไปเนาะหก แปดสอง อ่า เจ็ดสอง เจ็ดสองเจ็ดอ่ะนั่นคือเลขมันจุดไปทำเลข พญาโสจุดนี่เก้าแปดสี่ เก้าแปดสี่ ที่จุด ถูกเด้อนะ พี่น้อง บริเวณ บรรยากาศขุนหาญมากราบมาไหว้อ่า ผู้ใดคิดบ่ออกสอบบ่เข้ามีแนวใดค่าก็เอิ้นหาเอิ้นฮอดปู่เด้อนะเอิ้นฮอดปู่ขุนหาญ พ่อขุนหาญให้นำคุมนำเหลี่ยมให้นำ ซอยนำสู้อยู่ทรงให้มีแต่ความสุขความเจริญ นี่คือธูปเทียนดอกไม้สำหรับ พี่น้องมากราบมาไหว้มาจุดเนาะ มา ซอยกันสร้างซอยกันแปลง เสียสละทุนทรัพย์ช่วยกันเพิ่นว่า นักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึง ผู้ละเล็กผู้ละน้อยบูรณะ ศาลเจ้าพ่อขุนหาญให้เป็นที่ รู้จักทั่วโลกทั่วไป นี่ก็คือบริเวณนะครับผมก็มี คุณยายเพิ่นมาดูแลมาให้อำนวยความสะดวก ให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานที่มากราบมาไหว้ปู่ขุนหาญนี่นะครับผม บริเวณ ที่เพิ่น ซอยกัน เทปูนลาดปูนเพื่อจะให้ สะอาดหูสะอาดตาให้เป็นที่จอดรถให้เป็นที่เจริญเจริญเพื่อพี่น้อง ได้มากราบมาไหว้ ครับ คือกำลังถมดินเนาะถมดินเพื่อจะให้เป็นที่จอดรถทำกิจกรรมเกี่ยวกับมากราบมาไหว้ปู่ขุนหาญ นี่ก็คือจุดหนึ่ง ซึ่งมีขันเรียกมีพี่น้องเพิ่นมากราบมาไหว้ปู่ขุนหาญหลายเดือนแล้วดะเนาะ เพิ่นว่าตอนกลางวันปู่กสิมา นั่งพักผ่อนอยู่ห่มหว่านะครับผมนี่เป็น โพนปวกหรือว่ารูปเหมือน ปู่ขุนหาญนะครับผมพี่น้องมากราบมาไหว้จุดธูปมาขอโชคขอลาภจาก ปู่ขุนหาญหรือว่าเจ้าพ่อขุนหาญ หลานอยู่ดีไม่แห้งผู้สุคน มีโชคมีลาภ ในจุดนี้นะครับ ขอโชคขอลาภ นะครับผม ศาลเจ้าพ่อขุนหาญศักดิ์สิทธิ์ เด้อลูกปิงปองที่เพิ่นจะโสดจับ สี่ห้าหก สี่ห้าหกนี่นะครับ เลขปิงปองสี่ห้าหก เลข จุดถูก เก้าแปดสี่อ่าเก้าแปดสี่หกกับเก้าตัวเดียวกันอันนี้พี่น้องเป็นจุดได้ เห็นหกแปดสองอ่ะ เนาะ เป็นความเชื่อแต่ผมก็เชื่อว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยเด้อเจ้าพ่อขุนหาญปู่ขุนหาญ ปกปักรักษาพี่น้องลูกหลานอยู่ไกลอยู่ไกลให้เจริญเจริญทำมาค้าขาย ก็ให้ราบรื่น ให้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขตลอดปีและตลอดไปสาธุสาธุสาธุ